สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยนะคะ มาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะ ปฏิคมคอยเสิร์ฟกาแฟให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ
กาแฟดำ
นี่นะคะ เพื่อนๆรับกาแฟออกได้นะคะ
มาแม่พอค่ะ
ไปเด้อค่อยกลับไป
พอ
ให้ครูวรรณไทยจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณาค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆต้องการก็ กาแฟกับครูวรรณไทยไหมคะ สามารถรับกาแฟได้นะคะสวัสดีค่ะ
กาแฟค่ะสองแก้วสองแก้วมาเลยค่ะ
วันนี้สาวๆก็จะมาสืบนะคะ เป็นการประชุมกรรมการสถานศึกษาก่อน เปิด แขกที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ รับกาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยนะคะ มาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะ ปฏิคมคอยเสิร์ฟกาแฟ
ยังไม่ใช่ใช่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละยังไม่ได้สักสองสามคนนะมอเอด้วย
พอดีแล้วนะคะ
แต่มอเอนี้มั่นใจว่าเอา
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยนะคะ มาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะ ปฏิคมคอยเสิร์ฟกาแฟกับครูวรรณไทยไหมคะ สามารถรับกาแฟได้นะคะ สวัสดีค่ะ
กาแฟค่ะสองแก้วสองแก้วมาเลยค่ะ
ไหนของคุณสศิธรได้ไปยังอันนี้ของคุณกาแฟดำ
จะไปก็ได้
เรียนค่ะ
ทำไมไม่เอาตรงนี้ให้บ้าง
สีขาวเหรอ
นี่ค่ะ กาแฟกับครูวรรณไทยไหมคะ สามารถรับกาแฟได้นะคะ สวัสดีค่ะ
กาแฟค่ะสองแก้วสองแก้วมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยนะคะ มาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะ ปฏิคมคอยเสิร์ฟกาแฟ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยนะคะ มาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะ ปฏิคมคอยเสิร์ฟกาแฟ
จะไม่ลองก็ สองมาตรฐานเหรอ
ขอบคุณนะคะที่รับชม
ยัง เก้าเลย อ่ะบ้าใช่ประธานได้ยัง
ครูวรรณไทยก็จะเป็นแผนก
แก้วไหน แก้วอะไรก่อน
นี้แหละค่ะ แผนกนี้เชิญนะคะ
กาแฟดำนี่ของใครเนี่ย
งานปฏิคมก็คือเป็นการบริการของเราค่ะ
มอเอให้หรือยังพี่แพรว ให้เราเนาะกาแฟดำ
ออกได้นะคะ
มาแม่พอค่ะ
ไปเด้อค่อยกลับไป
พอ ยัง เก้าเลย อ่ะบ้าใช่ประธานได้ยัง
ครูวรรณไทยก็จะเป็นแผนก
แก้วไหน แก้วอะไรก่อน
นี้แหละค่ะแผนกใช่ไหม
อย่างนั้นซอง
นี่ค่ะจัดเราจัดให้หมดเลยค่ะ ขอแต่ว่าเพื่อนๆต้องการรับแบบไหนบอกได้นะคะ
มาแม่พอ
ไปเลยไปกับไป
พอ ก็ไม่ถูกค่ะ
นี่ก็จะเป็นแก้วกาแฟดำนะคะให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ
ธรรมดา
นี่นะคะ เพื่อนๆรับกาแฟ
ไหนของคุณสศิธรได้ไปยังอันนี้ต้องกดกาแฟดำ
ยังไม่ได้ จะไปไม่ได้
ให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรับกาแฟ
ยัง เก้าเลย อ่ะบ้าใช่ประธานได้ยัง
ครูวรรณไทยก็จะเป็นแผนก
แก้วไหน แก้วอะไรก่อน
นี้แหละค่ะแผนกนี้ เชิญนะคะ
กาแฟดำนี่ของใครเนี่ย
งานปฏิคมก็คือเป็นการบริการของเราค่ะ
อเอให้หรือยังให้แพลว เอาให้เราแล้วกาแฟดำ ประธานให้ประธานยา
ค่ะ นี่ก็จะเป็นที่อินวันนะคะ เพื่อนๆต้องการก็ ให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆรับนะคะ นี่ก็จะเป็นที่อินวันนะคะ ให้ครูวรรณไทยจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณาค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้สาวๆก็จะมาสืบนะคะ เป็นการประชุมกรรมการสถานศึกษาก่อน เปิด เชิญนะคะ
กาแฟดำนี่ของใครเนี่ย
งานปฏิคมก็คือเป็นการบริการของเราค่ะ
อเอให้หรือยังให้แพลว เอาให้เราแล้วกาแฟดำ ประธานให้ประธานยา เอาให้พอเอก็ได้ไม่ให้ลอง จะไม่ลองก็เอาเองไม่ให้กาแฟดำสองมาตรฐานเหรอเอ่ย
ขอบคุณนะคะที่ รับชมกับครูวรรณไทยไหมคะ สามารถรับกาแฟได้นะคะสวัสดีค่ะ
กาแฟค่ะสองแก้วสองแก้วมาเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็น 3 in 1 นะคะ ใช่ไหม
กาแฟโอวัลตินอย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งซองกาแฟดำใส่ซอง
นี่ค่ะจัด เราจัดให้หมดเลยค่ะ ขอแต่ว่าเพื่อนๆต้องการรับแบบไหน
ยังเออเก้าเลย
โอ้ ส่วนที่เหลือ
อ่ะบ้าใช่ประทานได้ยัง
ครูวรรณไทยก็จะเป็นแผนก
แก้วไหน แก้วอะไรก่อน
นี้แหละค่ะแผนก สวัสดีค่ะวันนี้ครูวรรณไทยนะคะมาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะปฏิคมคอย เสิร์ฟกาแฟ แขกที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ
อันนี้อย่างละ
กับกาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ได้นะคะ
แก้วมาแล้ว
นี่ก็จะเป็น 3 in 1 นะคะ แฟกับครูวรรณไทยไหมคะ
เออ
สามารถรับกาแฟได้นะคะสวัสดีค่ะ
กาแฟค่ะสองแก้วสองแก้วมาเลยค่ะ
แขกที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ
อันนี้อย่างละ
กับกาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ได้นะคะ
ก็ไม่ถูกค่ะ
นี่ก็จะเป็นแก้วกาแฟดำนะคะ
กาแฟดำนะ ธรรมดา เสร็จแล้วนะ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ไปคอนสุมาลี ไปคู่กันค่ะ
มันทำไม
ออกได้นะคะ
มาแม่พอค่ะ
ไปเดินคุยกับไป
พอ
เพื่อน
รับได้นะคะตรงนี้มีแต่สาว
ธรรมดา
น้ำแข็งกับ
ๆเรือน้ำแข็งกับ แก้วนะคะแก้วน้ำแข็งค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูวรรณไทยนะคะมาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะปฏิคมคอย เสิร์ฟกาแฟ แขกที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ
อันนี้อย่างละ
กับกาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ได้นะคะให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ
กาแฟดำ ค่ะ
นี่นะคะ เพื่อนๆรับกาแฟออกได้นะคะ
มาแม่พอค่ะ
ไปเดินคุยกับไป
พอ
เพื่อน เสร็จแล้วนะ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ไปคอนสุมาลี ไปคู่กันค่ะ
มันทำไม
สวัสดีค่ะวันนี้ครูวรรณไทยนะคะมาทำหน้าที่เป็นปฏิคมนะคะปฏิคมคอย เสิร์ฟกาแฟ แขกที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ
อันนี้อย่างละ
กับกาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ได้นะคะ เพื่อนๆต้องการก็
กาแฟ
ใช่ไหม
กาแฟโอวัลตินอย่างละครึ่ง
นี่ค่ะจัด เราจัดให้หมดแหละค่ะ ขอแต่ว่าเพื่อนๆต้องการรับแบบไหน
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นแก้วกาแฟดำนะคะสำหรับให้กับกรรมการสถานศึกษามาประชุมกันที่โรงเรียนนะคะ
กาแฟดำ
นี่นะคะ เพื่อนๆรับกาแฟที่ต้องการกาแฟดำเราก็จัดให้ค่ะ
อันนี้อย่างละ
รับกาแฟดำหรือกาแฟ3 in 1ได้นะคะ เพื่อนๆต้องการ